แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบไก่
ไก่จ็อกเกอร์ผู้เล่นสองคนจ้ามาเล่นกับมามีสองคนนะคะวันนี้
ไปเข้าได้เลยเดี๋ยว
ไปเลย ไหนใครจะเป็นไก่
หนูเป็นไก่
ไหนแบทอยู่ช่องไหนอะ
หนูอยู่ช่องแรกเลยมามีหันหลังมา
อืม ได้ละนี่เป็นคน
หนูเป็นไก่จ็อกเกอร์
อย่าขยับโต๊ะ
ปัจจุบันมามีขี่หนู
เฮ้ย
อันนี้คนกระโดดไม่ถึงไก่กระโดดไก่จะกระโดดสูงกว่าคน
จุบัน พูดดังๆด้วยครับ เฮ้ยไก่น่ารักอ่ะ
มันต้องให้คนเปิดกล่อง
เปิดกล่อง
เปิดกล่อง
เปิด เถิดแล้ว
แล้วก็เดินมาแล้วก็เอาบล็อกนี้วาง
ไหน
ต่อบล็อกต่อบล็อก
เดี๋ยวดิช้าๆต่อได้ยัง มองไม่เห็นนะ
ต่
ต่อไง
อ ทำไมกดต่อไม่ได้แล้วพอได้แล้ว
เออ
หมดแล้ว
อ๋อกระโดดได้ใช่ไหม
บล็อกต่อหมดแล้ว
โอเค ไปเลย
เรา งั้น เดี๋ยวหมอมีไปขึ้นลิฟต์ก่อนหนูหรือว่าหมอมีจะขึ้นบันไดเลย แล้วนะเขาบอกว่าอะไรสั่งซื้อสังเกตไก่ไม่สามารถปีนบันไดได้ถึงนั้นกระโดด
อ๋อ
ให้คนขึ้นก่อนแล้วก็กดปุ่ม
ขึ้นไปก่อน
นี่ PFC ตามมาแล้ว
อืม
PFC ตามมาแล้ว
มา
PFC ตามมาแล้ว
โอเค อ้าวแล้วทำไมเขาไม่มีคนมาด้วยอ่ะ
มามี
เบสขึ้นลิฟต์มาดิ
เนี่ยคือคนที่เขามาด้วยไงคนที่เขามาด้วยก็เป็นไก่ไง
อ่ะ อ๋อ
เนี่ยหนูเป็นไก่เหมือน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงคนนี้ PFC ใช่ไหม
ใช่มาละมามีมาขี่หนู
อืมขี่แล้วไป
ขี่ เซอาโป ตรงนี้แหละที่หนูชอบตก
ช้าๆค่อย
เมื่อกี้เกือบตกได้ยินเสียงไก่ไหมหนูได้ยินเสียง
ๆอืมแบทแมน
อะไร
อืม
ว่า ตรงนี้ที่หนูตกเพราะว่ามันกระตุก
ระวังระวังใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ย
เจ
โอ้ไก่บิน บินไกลนะ
กระโดดไกล
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
ตกกว่า
อ๋อลืมไปต้อง ให้คนเหยียบปุ่มให้ไก่อ่ะ
โอ้โหไปที่ล็อบบี้เริ่มต้นใหม่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันเปลี่ยน skin ได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนไม่ได้หรอ
มาเลยเร็ว
มันมีเปลี่ยนไก่ได้ด้วยอ่ะ
อืม
เปลี่ยน
ใช้ Robux เปล่า
ไม่ได้ใช้มัน อุ้ย
Robux
เดี๋ยว ไปดีกว่า กาปูซีนี่นั่น
อ่ะ
หนูเป็นคนบ้างมันมีเป็นเอ้ยหนูเป็นไก่
โอ้เป็นไก่เล่นยากไม่เอามันไม่เป็นไก่
เป็นคน
มีให้ซื้อสตีฟด้วยนะ 99 Robux
มามิก็ไปซื้อเติมให้หนู
หนู
เป็นไก่สตีฟอะ ล้อเล่นหนูว่าอยากได้199 Robux หรือไม่จะเอา199 Robux ไปทำอะไร
ทำอะไรครับ
ไปซื้อ lucky spin ใน map Roblox เพราะหนูเริ่มชอบเล่น Roblox แล้วไง
อย่าเพิ่ง
ก็เลยจะเอาไปซื้อ lucky
แม่
ต่อ
ไปกระโดด
ต่อบล็อกเร็วๆสี่แก้ปู
ต่อแล้วไปเลย
ครับซี่นี่ กระโดด PFC ขนำแล้วหน้าไว
อ้าวก็เราตายอ้าวลิฟต์มาแล้วขึ้นลิฟต์เลยจ้ะ
ๆลิฟต์มันช้า
เจ้าไก่เจ้าไก่ขึ้นลิฟต์เลยจ้า
ลิฟต์มันช้า
ก็บินขึ้นมาดิ หนูอย่าให้บังหน้า
คาปูซี่หนู กระโดดขึ้นมาเอ้ยกระโดดไม่ถึงกระโดด ไปมามีขี่หลังหนูเหมือนเดิม
โอเค ตากระตากนะ
นี่กับใครมามีไม่เคยพาเลยเหรอ นี่กับใครไม่เคยไปไกลกับเลยเหรอครับ
มันมีว่าเหมือนมันมีเสียงเพลงมั้ยเนี่ย
มันมีเพลงไก่โอกะโอก มันเป็นเพลงไมค์ค่ะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษกลับมาก่อน กลับมาก่อน
อย่า กระโดดเร็ว
ไป ตรงเนี้ยต้องเปิดบล็อกก่อนบ้าง
ๆมามีปล่อยออก
กระโดด
กระโดด
แล้วทำไง
เดี๋ยวหนูกดปุ่มให้มามี
อ๋อมามีเดิน
ปุ่มอยู่นี่
นะไปแล้วนะ
กระโดด
มองไม่เห็นนะไปไง
เอาให้มา
ทำไม
easy
เดี๋ยวคลิก
ง่าย
เจ้าเอ๋เจอกันแล้ว
ขี่ก่อน
ขี่ไก่ต่อ ไปเลย let's go
กระโดด แล้วก็ไปกระตรงนั้นอีก
โห เฮ้ยเกือบ
อะไรเนี่ย ใช้รถเข็นเหมือง
มันไม่ลงไม่ลง
อ่ะ ลงไปเสกรถก่อน
เดี๋ยว
อ๋อมา
ไหนไม่มีอะไรเลย
บนนี้มันมีปุ่มเสกรถ
อ่ะ
ให้เจ้าไก่จ็อกกี้อยู่
ไหนอะ
ไหนอ่ะ อ๋อนั่นไงอยู่นู่น
มาแล้วรอก่อน
รถกำลังมาลง หรือว่า มามีไม่ลงมาขึ้นรถไฟด้วยอ่ะ อ๋อ มันไก่มันนั่งได้คนเดียว อ้าว อ๋อ รู้แล้วโอ๊ยหนูเห็น PFC ตกตายอ่ะ
อ่ะ warp
เมื่อกี้ PFC warp อ้าว
ไม่ warp เลย
ก็มามีไม่กระโดดลงมาด้วยอ่ะ เร็วๆมาเอาหนูตกเลย
อ้าว ตายเลย
ไม่หนูมันมี checkpoint
อ๋อมีต้องลงไปขี่แบทหรือเปล่า
ใช่ หนูบอกแล้วมามีแล้วมามีไม่ฟังอ่ะ
ครับ
เป็นไก่จ็อกกี้
ไหนแบทอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย
อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
มีคนมาขโมยหนู
เอามา
ไปฝั่งนี้มามีมาเร็วๆ
ไป ทำดีๆครับ ปัจจุบัน ไวก็ยังไวเลยตอนนี้เรารู้แล้ว
ที่จริงหนูผ่านจากตรงจากปัจจุบันแล้วนะแต่มามีไม่ได้ขี่ ไม่ได้ขับเลย ต่อบล็อก มาต่อบล็อกกัน ได้สักอย่างอ่างเนี่ย ไก่จ็อกกี้เนี่ยมันมีคิดว่าสนุกไหม
สนุกดีครับ
หนูก็คิดว่าสนุกดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ชอบให้หนูอัดคลิปแบบพวกนี้ แล้วมันก็น่ารักมากด้วยมันเป็นหนังดังด้วยตอนนี้
ไปต่อ โอ้ยตกตกตกอ้าวแค่ตกแค่นี้ก็ตาย
อ้าว อ๋อมันตกสูงเกินจนมันก็ตายสิ ในชีวิตจริงก็มีคนหนึ่งเขาตกที่สูงเขายังเข้าโบสถ์เลยนะ
ปัดโต มา
ปัจจุบัน
อุ้ยทุเรศ น่าเกลียด ระวังตกระวังตกเอามา เปิดหีบสมบัติ เปิดแล้วมา
กดเร็วๆด้วย
ไป
กดอีก กดอีก ว้ายถูก กระโดดขึ้นไปห้ามตกด้วย
ครับ
เมื่อกี้หนูเห็นมันมีตกรูตรงนี้เลยนะตอนตกมา
อ่ะ ลิฟต์มาแล้วจ้าเชิญขึ้นลิฟต์ได้เลย
ลิฟต์ ลิฟต์เมื่อกี้เกือบหนีบหัวหนูเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าปกไหม
ไม่เราจะหน้าปกตรงที่ยืนกับสตีฟไง
อ๋อ ไปมามีมาขี่หลังหนูนะ
ไปต่อเลยเจ้าไก่กระตากระตา
ไก่จ็อกกี้
จ็อกกี้หรือจ็อกเกอร์
จ็อกเกอร์ มันมีปุ่มอะไรมาบังหนูหนูก็มองไม่เห็น ข้างบนน่ะอันนี้ออกยังไงเอาได้ละ กาปูซีนี่นะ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 กา อุ้ยเกือบกระโดด
กระโดดไปไหน
มามีเดี๋ยวหนูไปกดปุ่ม กด ตรงนี้แหละที่มามีจะต้องตายแน่นอน100%แต่หนูก็เลยจะเล่นให้มามี
เย้
ขี่
ไปต่อ อุ้ย
ขี่แล้วก็ตด เฮ้ใช้รถไฟเข็มเหมือก ต้องรีบไปนะกระโดดรีบรีบรีบลงมาด้วยล่ะ ครับ
กดเลย
ต้องรีบด้วยมาครับ
ต้องรอมีด้วย
รออยู่ครับ แล้วก็ ทำให้
ทำเป็น
หนูมีวิธีลงที่มันเร็ว ไปลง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 
รถไฟมาอย่าง
ลง ไปขี่แล้วก่อนเดี๋ยวมันมาครับมันมาแล้ว
ไหนแต่มา
เนี่ยมาแล้ว
ได้
โดดขึ้นเลย
แบทแต่กระโดดถูกแล้ว
นี่ด่านต่อไปด่านทะเลทราย
อ๋อนี่ก็คือโลกสองแล้วใช่ไหม
ใช่
เย
เย่
้ ไปได้โลกสองแล้ว
ไป
เจ้ยตาย
แล้วมันจะกลับไปโลกสองยังไงอ๋อรู้แล้วทำยังไงจากที่เราเริ่มเกมอ่ะมันจะมีบอกว่าอยู่ว่าจะเอาปัจจุบันอันนั้นที่เราเล่นปัจจุบันแก้แน่
อะไรลองดูซิว่าเข้าไปเป็นปัจจุบันหรือโลกสอง
ป่ามีมาเข้าไก่จ็อกกี้กับหนูเร็ว จ็อกเกอร์เรียกว่าไก่สตีฟเลย3 คน ติดกันโอ้ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วทะเลทราย
ทะเลทรายมันสามารถสลับกันได้อะแต่จะสลับเราเล่นสลับ
สลับอะไรอ่ะ
มันต้องเอามาสลับหัวกันแล้ว นี่แบบนี้กลายเป็นไก่
อ้าว เฮ้ยมันน่าเกลียด
สลับกันอีกได้ไหมสลับกันอีกได้ไหมสลับ
ไม่เอาไม่ไปเลย
เอา
ไม่อยากลองเป็นไก่บ้าง
เป็นไก่มันไม่ตายอีกอะเพราะเป็นไก่
ไม่เอา ไม่เป็นไร กระโดดไป
กระโดด
เห็นไหม รอด
เฮ้ยมามี
นะไปไหนต่อ ไหนต่อ
เป็นไก่กับมามีปวดหัวจริงๆ
โอ้ยากอ่ะ
บอกแล้วเป็นไก่อะไม่ควร โอ้โหกระโดดตรงนี้อีก
ตายปิดคลิปเลย ตายที่โลกสองนะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งไปเจอคอมเมนต์อาริกาโตเซกาสตาสตา
เปลี่ยนคำอีกแล้ว
ซอยจู
ใครอยากให้เล่นแบบอะไรคอมเมนต์มาแค่ขี้มูกคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะเราสองคนจะไปเล่นตามคำขอของพี่ๆค่ะบ๊ายบาย